สวัสดีครับ สวัสดี FC ผู้ชมช่อง ลุงคอฟฟี่สเตชัน เลขเด็ดอาจารย์ดัง วันนี้ เรามาดู ชุดของ ม้าสีหมอกกันนะครับ ม้าสีหมอก นะครับ ก่อนดูคลิปก็ดูคำเตือนก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ ม้าสีหมอก งวดนี้ ให้3ตัว246นะครับ ขอขยายกล้องหน่อยครับผม246นะครับผม สรุปเลขข้างมาก จาก 10 อาจารย์ดังนะครับ26สรุปเลขท้าย2ตัว23 4 3 6 3 2 4 4 4 6 4 2 8 4 8 6 8 2 9 4 9 6 9นะครับแนะ ชุด3ตัว6 2 3 5 4 8 7 6 4 8 2 9นะครับผม แล้วก็มาดู ม้าสีหมอกสรุปให้ตรงๆนะครับวิ่ง เด่น29วิ่งบน9นะครับ2ตัว2 1 2 3 9 1 9 3 2ตัวล่างวิ่งล่าง4 2ตัว4 7นะครับผม วางไว้4 7จับคู่ได้2 4 6 4 2 7 6 7นะครับผม นะครับแล้วก็มาดู หวยล็อกครับ หวยล็อก หวยล็อก คู่มือเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับวางไว้247เลขเด่นเห็นชัดมาแน่ๆทีเด็ดหวยล็อก5ตัวมา2ตัวนะครับผม มี2มี1มี4มี5มี7นะครับ ชอบตัวไหนก็ จัดไปนะครับจะเอาตัวไหนเป็นตัว เด่นก็ เอาจับคู่ได้เลยนะครับผม แล้วก็มาดูของหนุ่มหวยล็อกนะครับผม เดี๋ยวนะครับหนุ่มหวยล็อก หนุ่มหวยล็อก วางเข้ามา6งวดติดๆแล้วนะครับผม ข้อมูลสลากหนุ่มหวยล็อกข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาล2กับ4นะครับชุด3ตัว ชุด3ตัวนะครับผมแป๊บนะครับ ชุด3ตัวมี128 148นะครับ ชุด2ตัวบน20 23 26 28 29ชุด2ตัวล่างนะครับ40 43 46 48 49นะครับ ชอบตัวไหนก็รีบซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก่อนเลยนะครับเพราะเป็นข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ นะครับผม แล้วก็มาดู คัมภีร์เศรษฐีครับผม คัมภีร์เศรษฐี <coughs> แจกเลขโชคทุก15วัน อ่านคัมภีร์เศรษฐีมีแต่รวยนะครับผม เดี๋ยวขอปรับหน้ากล้องหน่อยนะครับ เลขเศรษฐีรับโชค เลขเศรษฐีรับโชค23 24 26 28 53 54 56 58นะครับ93 94 96 98ดึงเด่น ออกมา2 5 9นะครับผม นะครับแล้วก็มาดู นะครับผมแป๊บนึงครับ เลขนำทางรวยนะครับรางวัลที่1 5วางไว้5กับ9มี50 53 58 90 93 98 3ตัว4 5 3 1 9 3 2 9 8นะครับ และ2ตัวล่าง เน้นที่37นะครับผม2 3 6 3 9 3 2 7 6 7 9 7นะครับผม นะครับแล้วก็มาดูเดี๋ยวนะครับผม แล้วก็มาดู เลขเวทมนต์ครับเลขเวทมนต์ เข้าดีมาโดยตลอดนะครับผม เลขเวทมนต์นะครับผม ฉบับงวดประจำวันจันทร์ที่1มีนา 2564นะครับผมเลขเวทมนต์ มนต์เศรษฐี วางไว้9นะครับผมวางไว้9บน9นะครับจับคู่ให้สัก9 3 9 5 9 7 9 8นะครับ มนรวย2ตัวล่างนะครับผม2 1 2 4 2 6 2 9นะครับผม งวดนี้9ก็ จะมาแรงอีกแล้วครับ นะครับผม หาจับเอานะครับ มองแล้ว แอดว่างวดนี้9จะมาแรงอีกครับ9กับ2ทุกอาจารย์ก็วาง9กับ2นะครับผม นะครับแล้วก็มาดูเลขน้ำมนต์นะครับเลขน้ำมนต์เลขน้ำมนต์ มี1ครับมี1เลขรางวัลที่1มี1มี7นะครับ รางวัลที่1 1ครับผมเลขท้าย2ตัววางไว้7ครับ บน1 5 1 6 4 1 6นะครับข้างล่าง7073ครับผม งวดประจำวันที่1มีนานะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับตัวเลขย่อมมีถูกและมีผิดนะครับ เดี๋ยวดูอาจารย์ท่านต่อไปครับผม เดี๋ยวนะครับผม งวดนี้รู้สึกว่า9จะมาแรงนะครับ9 9ดูหน้าปกแม่จำเนียนนะครับแม่จำเนียนลอตเตอรี่วางไว้7 6นะครับ7 6 4 9 2 3 6ตัวมา2ตัวนะครับจับดูเอานะครับผม แล้วก็มาดู เลข นะครับ เลขสรุปเลขเด็ดนะครับผมฝากให้รวย นะครับ ฝากให้รวย เลขเด่นบนเด่นบนนะครับ0 2 3นะครับ เด่นบนนะครับแล้วก็เด่นล่าง4 8 9นะครับผม นะครับ เด่นสุด ก็ พิจารณาเอานะครับ เดี๋ยวดูอาจารย์ท่านต่อไปนะครับผม ดูอาจารย์ท่านต่อไปนะครับ ดูแม่จำเนียนลอตเตอรี่ไปพลางๆก่อนนะครับผม นี่ เดี๋ยวนะครับ นะครับผมแป๊บหนึ่ง นะครับ อย่าลืมนะครับ9มาแรงนะครับ บน9แรงนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับผม บน9แรงนะครับงวดนี้ดับ10หน่วยน่าจะดับ5ครับ นะครับและ อาจารย์จะวางไว้ให้ดับ5นะครับ งวดนี้5แน่นอนเลยครับ แต่ ก็ มันก็ไม่แน่นะครับตัวเลข เราไม่ได้ไปลวงเองนะครับ ดับอาจจะมาก็ได้ครับ นะครับ อันนี้ดูเลขวิเคราะห์จากดวงดาวดีกว่าครับ เลขวิเคราะห์จากดวงดาว หวยออกวันอังคารนะครับงวดนี้ ดู วิเคราะห์เลขเด่นอิทธิพลดวงดาวนะครับ นี่เลยครับผม เลขพารวยเด่น018นะครับมั่งมีสีสุข บนวางไว้0 5 6 7 4 ตัวนะครับดึงเด่น2ตัว0 6 2ตัว0 2 0 4 0 7 0 9 6 2 6 4 6 7 6 9นะครับ แล้วก็ ชุด2ตัวล่างนะครับ4ตัว1 4 8 9ดึงเด่น2 8นะครับ จับคู่เด่น1 0 1 3 1 5 1 6 8 0 8 3 8 5 8 6นะครับผม เลขเด่นอิทธิพลจากดวงดาวนะครับ แล้วก็มาดู แชมป์ชิงแชมป์ครับผม แชมป์ชิงแชมป์12ยอดเซียนประลองเลขนะครับ สรุป เลข เด่นจาก12เซียนนะครับผม0 5 6 9นะครับเด่นมาก09นะครับผม09มี9อีกแล้วครับผม นะครับ มี9อีกแล้วแล้วก็มาดูอาจารย์ท่านสุดท้ายกันแล้วกันครับผม อาจารย์ท่านสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวนะครับ ดูแม่จำเนียนไปพลางๆก่อนนะครับ6ตัวเนี่ย สวยเหลือเกินนะครับผม แล้วก็มาดูอาจารย์ท่านสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวแอดขอดูหน่อยกัน
50,000ก็50,000ก็จะกู้ได้เนี่ยก็ใส่เนี้ย มันก็ ไปมั่งไม่หมดเวลากันมันหมดเวลากัน
ดูอาจารย์ท่านสุดท้ายครับ อาจารย์ท่านสุดท้าย เลข นำทางรวยนะครับผม เลขนำทางรวย รางวัลที่1 5กับ5กับ9 5กับ5กับ9อีกแล้วครับผมมีติด9อีกเลยครับ มี5มี50 53 58 9 90 93 98นะครับ3ตัววางไว้4 5 3 1 9 3 2 9 8 298นี่สวยนะครับ จัดไว้ได้เลยนะครับ98งวดนี้ แอดว่ามีความเป็นไปได้สูงครับ98นะครับ รีบหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก่อนได้เลยนะครับ9889เนี่ยแหละครับ แล้วก็ชุด2ตัวล่าง3 7วางไว้3กับ7นะครับมี2 3 6 3นะครับ9 3 2 7 6 7 9 7นะครับ แล้วก็คลิปนี้แอดก็ น่าจะจบแต่แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า แอดจะมาสอนสูตร แอดจะมาสรุป มาสอนสูตร หลัก10ตรงๆ2สูตรชนนะครับ เข้ามาตลอดครับผม เดี๋ยวไว้คลิปหน้าครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะจัดให้ดูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้แอด ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอให้ร่ำรวยถูกหวยรวยโปรนะครับใครกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอให้ถูกหวย ร่ำรวยกันทั่วหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดี